คุณคิดว่าเดาหนังทั้งหมดจากอีโมจิได้ไหม เอาล่ะ เริ่มกันเลย เริ่มต้นง่ายๆก่อน มันคือสไปเดอร์แมนหรืออาจจะเป็นมิสมัฟเฟตตัวน้อย คาราเต้คิด ธรรมดาและง่าย เฮ้ คิกคิกฮุกฮุก ระวัง มันคือจอ ฉันมั่นใจว่าตอนนี้คุณกำลังร้องเพลงทีมอยู่ในหัวแน่ๆ อยากโทรหาใคร บริษัทกำจัดผีไงล่ะ จูราสสิกพาร์คหนึ่งในหนังเรื่องโปรดของฉันเลย เด็กชายผู้รอดชีวิต แฮร์รี่พอตเตอร์ พ่อมดแห่งเมืองออส แน่นอนมันคือทอ โอ้ ถ้าฉันทุบหัวแม่มือด้วยค้อน ฉันก็จะเจ็บเหมือนกันนะ บอสเบบี้ บิงโก เฮ้ เดาได้ไม่ยาก เอ็ดเวิร์ดมือกรรไกร นั่นคือทั้งหมดที่คุณต้องเดา ไททานิก ชอบเรื่องนี้ Men in Black ชาลีกับโรงงานช็อกโกแลต คลาสสิก ก็โอเค ถ้าคุณเดาว่าโรงงานช็อกโกแลตมหัศจรรย์สำหรับฉันเรื่องนั้นสนุกกว่า เรื่องเต่านินจา จำ Forrest Gump ได้ไหม เรื่องนี้จอมป่วนหน้าซื่อ Monster Inc. ใช่แล้ว Brave เรื่องนี้สนุกจริงๆ ฉากที่โด่งดังที่สุดใน E.T. ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอีกเรื่อง โมอาน่า ไม่ต้องห่วง นางมารสวมพราด้า ได้ดูเรื่องโจ๊กเกอร์หรือยัง ชิอำมหิตไม่เงียบ เย็นนี้กินอะไรดี <laughs> มาดากัสการ์ไงล่ะ เฮ้ โคโค่ไง จะเป็นอะไรไปได้อีก รัฐทูอี ใครๆก็ทำอาหารได้ ยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แมรี่ป๊อปปินไปเล่นว่าวกัน อันนี้ทำฉันงงเลย มันนี่บอล เกมล้มยักษ์ หวังว่าจะรู้วันนี้นะ สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ เก่งมากสกอต Black to the Future นั่นเอง แง่ละคุณจำ Twilight ได้ Million Dollar Baby ตรงประเด็นเลย พี่พบวานอน อีโมจินี้สื่อถึงโดดเดี่ยวผู้น่ารัก และอันนี้ก็นีโม่ปลาเล็ก หัวใจโตโต ตามภาพเลย A Beautiful Mind ผู้ชายหลายมิติ ฉันรู้เห็นธงก็รู้ทันทีเลย ใช่ Pirate of the Caribbean เกี๊ยว กังฟูแพนด้า ใช่แล้ว เอาล่ะ ใครยังไม่ได้ดู The Notebook บ้าง นอกจากฉัน อันนี้ง่ายๆ King Kong The Sound of Music ไงล่ะ อภินิหารตำนานแห่งนาเนีย คิดเป็นเพลงสิ มาม่ามีอาไงล่ะ แอปบ้ารู้ข้อนี้ดี เอาล่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ เมาคลีลูกหมาป่า อาอันนี้ฉลาดแฮะ Transformers โอ้ Night at the Museum ก็สมเหตุสมผลดี เบนจามินบัตตัน อัศจรรย์คนโลกไม่เคยรู้ แง่ละ ยากแฮะ ชีวิตมหัศจรรย์ Truman Show Shrek รู้สินะ และ The Hunger Games หนังมหากาพย์ที่ทุกคนชื่นชอบ Star Wars คุณจำ The Revenant ได้ไหม ไม่ใช่หลังจากที่หมีจัดการเขานะ อ่ะ แอบสปอย เริ่มท้าทายมากขึ้นสำหรับคอภาพยนตร์แล้ว ดินแดงไร้เสียง แนะนำเป็นอย่างยิ่ง ลาลาแลนด์ ถอดรหัสได้แล้ว สาวบลอนด์หัวใจดีดา ยากจัง Knife Out อันนี้ I Am Legend โอ้ The Terminal โอ้ รู้แล้ว Interstellar คะแนนโบนัส ถ้าคุณคิดข้อสุดยากนี้ออก Eternal Sunshine of the Spotless Mind.